สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะ พี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกับแอนในช่วงแรกของมื้อวันที่ สามสิบ เดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับการตามหาตัวเลข แนวทางดีๆ เด็ดๆ ดัง ๆ นะคะมื้อนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางจากเซียนกอไก่นะคะ เน้นย้ำโค้งสุดท้ายค่ะสำหรับตัวเลขชุดนี้ของเซียนกอไก่นะคะ เป็นตัวเลขเลขมีที่มานะคะ เลขมีที่มาเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขของเซียนกอไก่ที่ได้นำมาฝากในมื้อนี้คลิปนี้สิมีตัวใดสิโดนใจพ่อแม่พี่น้องบ่นะคะ มาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ สวัสดีค่ะเซียนกอไก่
สวัสดีครับ
จ้า ตามโค้งสุดท้ายเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
จ้า
อืม
เอาสิเตรียมจดเลยได้อค่ะ
เป็น โอ้
ค่ะ
เป็นแนวทางครับโค้งสุดท้าย
จ้า แม่นค่ะ
แต่ว่ามันเป็นจั่งใดล่ะ มัน เอ่อปล่อยช้าแหน่งวดนี้
จ้า
ก็ยังทันอยู่ดอก เพราะว่ามื้ออื่นมันออกเนาะ
จ้า
เป็นบนเขาให้มาจั่งซี้เด้อครับ บนเด่นเจ็ดกับห้า
บนเด่นเจ็ดกับห้า
จับคู่เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองค่ะ
ห้าหนึ่งห้าสอง
ห้าหนึ่งห้าสองค่ะ
เบิดแล้วครับ มีเท่านี้
เอามีเท่านี้บ่คะสำหรับบน
ครับ มันมันเป็นบนโดยเฉพาะครับ
ค่ะ
เบิดมีเท่านี้ล่ะ
ค่ะ
สี่ห้าสอง
สี่ห้าสองสามตัวเนาะค่ะเนาะ
ครับ อีกแต่หางนั่นก็หกห้าสอง
หกห้าสองค่ะ
โตฟันเม็ดเดียวก็คือห้าสอง สองตัวนี้ห้าสอง
ห้าสองนะคะ จ้า
ฟันเม็ดเดียวห้าสอง
ค่ะ
แต่ว่าถ้า เอฟ ซี บ่มักกะจับคู่เอาเองเลยครับ
ค่ะ
บางที่ผมจับมันก็อาจสิบ่แม่นนะนะ
ค่ะ
จับใส่ตัวเด่นเขานี่ล่ะ เขา
จ้า
สองตัวนี่มาตัวหนึ่งเขา
เจ็ดเจ็ดกับห้านี่เนาะค่ะเนาะ
เขาบอก ครับ
ค่ะ
เขาบอกมาอย่างสี่สองตัวนี่มีตัวหนึ่ง
อืมเอาแสดงว่าเป็นลับๆบ่คะเนี่ย
ครับมันก็เลขมีที่มาครับ
อ๋อ เป็นเลขมีที่มาเนาะค่ะเนาะ
ครับ
จ้ะ
คันบ่มักผมจับให้ก็ให้เพิ่น เอฟ ซี เพิ่นให้จับเอาเองครับ
โอ้เลขมีที่มานี่จักงวดเหรอคะเซียนกอไก่
มันบางวันก็บ่มีครับ
อ๋อค่ะ
ที่มาฟันไอ้โค้งสุดท้ายให้
อ๋อจ้ะ
ตัวเด่นสำหรับตัวเด่นอย่างนี้เขารับประกันเลยครับ
จ้ะ
สองตัวมาตัวหนึ่ง
อืม
บางที่ผมก็จับให้บ่ถือก็บ่จัก
จ้ะ
อืมคันอันนี้ก็ให้ เอฟ ซี เพิ่นไปจับเอาเองน่ะนะ
โอ้คือ
จับใส่
คืออันเลขมีที่มาเพิ่นให้เจ็ดกับห้ามาแต่ว่าเซียนกอไก่มาจับคู่ให้
ครับผม
โอ้แต่ว่าเพิ่น
ผมย่านจับให้เออย่านจับให้บ่ถือให้เพิ่นไปจับเอาเองก็ได้ครับ
ค่ะโอ้เจ็ดกับห้านี่สองตัวนี้มาตัวหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
รับประกันเลยมีมีตัวหนึ่ง
ค่ะ
อืม
อืมค่ะ
จังซั่นละก็เพื่อเป็นแนวทางเนาะก็
จ้าเอาอันบ่บ่มีลางบ่คะเซียนกอไก่
มัน ล่างผมให้แล้วไอ้งวดไอ้คลิปก่อนนั่น
โอ้ โอ้เอาเอาลางของคลิปก่อนเนาะอันนี้เอาบนเนาะค่ะเนาะ
ครับ
จ้า
ล่างให้แต่คลิปก่อนนั่น
จ้า
เมื่องวดนี้บ่มีล่างมีแต่บนอย่างเดียวครับ
อืมจ้าจ้า
เออก็ให้ผมก็จับให้สี่หางเท่านี้ล่ะ
จ้าได้ค่ะ
อันเพิ่นพี่น้อง เอฟ ซี บ่มักก็ให้เพิ่นไปจับเอาเองนั่นนะ
ค่ะ
อืมเลขสามตัวก็มีสองหางแค่นี้ล่ะ
จ้า
ผมก็บ่ให้หลายดอกเออถือเป็นถือผิดเป็นผิดเลยนะ
อืม
ผิดก็
จ้า
ยอมรับว่าผิดคัน
จ้า
มันให้หลายเพิ่นสับสนซื่อๆ
ค่ะอืม
ให้พี่น้องเอ่อพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นไปพิจารณาเบิ่งเพราะว่าเลขมันเกือบใกล้สิออกแล้วนะ
จ้าจ้าได้ค่ะ
มาเออมาด่วนมาด่วนเลย
อืมอันนี้สายด่วนเนาะค่ะเนาะเลขมีที่มาเนาะค่ะ
ครับผม
จ้าได้ได้ค่ะเดี๋ยวจิให้ เอฟ ซี เพิ่นพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะแต่ตัววงกลมนี่ห้าสองคู่เดียวเนาะค่ะเนาะ
หนึ่งเม็ดเดียวครับ
เม็ดเดียวเลยสำหรับเลขห้าสองจ้ะ เอาเซียนกอไก่มีเพิ่มเติมอันไหนอีกบ่
ก็มันเว้าซื่อๆคันให้หลายคลิปหลายเพิ่นก็สิสับสนนั่นนะมัน
อืม
ต่อไปก็จักสิมีโค้งสุดท้ายหรือบ่ดอกมันย้านเพิ่นว่าหลายนั่นนะ
อืมก็ซั้นเราก็แล้วแต่เซียนกอไก่เนาะเอาโค้งโค้งแรกคือเก่าเราก็ได้ค่ะ
เอาแต่โค้งแรกเอาแต่คลิปแรกก็ได้
เนาะ
เออเดี๋ยวให้มันให้ผมคิดเบิ่งก่อน
ค่ะได้ค่ะได้
อืม
จ้ะ
คันหลายๆก็มันหลายๆมันก็บ่จักสิเอานั่นนะ
แม่นผู้ซื้อนำนี่ติเนาะบ่บ่มีเงินสิซื้อนำ
ให้ ครับผม เดี๋ยวให้งวดหน้าให้ผมตัดสินใจเบิ่งใหม่ก่อน
ได้ค่ะได้ได้ค่ะ
เออ
อืม
งวดนี้ก็ให้เพิ่นไปเอ่อพิจารณาเบิ่งเอาเองนะครับ
จ้ะได้ค่ะเอาจั่งใด
ครับก็มีเท่านี้ล่ะครับ
ค่ะจั่งใดก็ขอบคุณเซียนกอไก่ที่ได้นำตัวเลขอันชุดนี้มาให้เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
จ้ะรักษาสุขภาพค่ะร่ำๆรวยๆเด้อค่ะเซียนกอไก่ขอบคุณหลายๆค่ะ
โอ้ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะแนวทางตัวเลขนะคะเลขมีที่มานะคะจากเซียนกอไก่เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อชุดนี้เป็นบนอย่างเดียวนะคะบนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างนะคะเอาอ่าเด่นบนนะคะบนเด่นที่เจ็ดหลักเจ็ดกับหลักห้านะคะบนบนเด่นเจ็ดกับห้าตัวเลขสามตัวมีสี่ห้าสองหกห้าสองสองตัวบนนะคะเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองห้าหนึ่งห้าสองนะคะพ่อแม่พี่น้องคะอย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะตัวเลขทุกตัวนำมาเพื่อเป็นแนวทางค่ะมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดทุกทุกตัวเด้อพี่น้องเด้อจังใดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะพ่อแม่พี่น้องคะเป็นเพียงแนวทางตัวเลขนะคะพ่อแม่พี่น้องเอาแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้ด้วยนะคะขอบคุณขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮานะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนโชคโชคมันมันลำลำรวยรวยเฮ่งเฮ่งปังปังไปน้ำกันสุขุสุขคนนะคะแล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะจากเซียนกอไก่ค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกถ้าบ่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลข เด็ดๆ ดังๆ จากทางช่องค่ะพ่อแม่พี่น้องคะเอาแคปหน้าจอได้พี่น้องเนอะแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะ แคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้ด้วยนะคะ แนวทางเลขมีที่มานะคะ จากเซียนกอไก่นะคะ เอาสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ